ฮัลโหลเธอขอบอกว่าเมื่อเช้าฉันตื่นสายเธอฉันตื่นมาหกโมงครึ่งฉันลืมตั้งนาฬิกาปลุกอะเธอแล้วคราวนี้ฉันน่ะมีออเดอร์ลูกค้าในหมู่บ้านเขาสั่งของไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเธอสั่งไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะเอากากหมูสามชั้นทอดกรอบหนึ่งกิโลน้ำพริกเผาของฉันนะห้ากระปุกนะคะแล้วก็มะขามหวานคลุกน้ำตาลอีกสิบสี่ถุงแล้วฉันลืมตั้งนาฬิกาปลุกใช่ไหมฉันก็ตื่นสายไปหกโมงครึ่งฉันก็ตกใจอ๋อ อ๋อ คือกี่โมงกี่ยามแล้วโอ้โอ้ my god น้ำไม่ต้ององค์ต้องอาบค่ะไม่ต้องแปรงฟันค่ะไปค่ะลงมือทำค่ะทอดหมูให้เขาก่อนเลยค่ะจากนั้นนะคะก็พักไว้รอให้หมูมันเย็นแล้วฉันก็ต้องมานั่งแพ็คมะขามหวานคลุกน้ำตาลของฉันอีกสิบสี่ถุงอะเธอแล้วคราวเนี้ย มันมีออเดอร์ลูกค้าออนไลน์มาด้วยนะคะสองร้อยกรัมอะ สองถุงนะคะแล้วก็น้ำพริกอีกสองกระปุก ฉันก็เลยเอาละทีเดียวเลยให้มันจบๆไปแล้วคราวเนี้ยฉันก็ทำตึ๊ดเสร็จประมาณแปดโมงสี่สิบเธอฉันก็ต้องรีบไปอาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเก้าโมงฉันต้องทำงานแล้วฉันแบบโอ้ยคลิปคลิปก็ไม่ได้ถ่ายเพราะการที่ฉันมันตื่นสายฉันแบบนอนยาวนะคะลืมตั้งนาฬิกาปลุกก็ตื่นมาก็สะดุ้งเลยเฮ้ยกี่โมงแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะไม่ดีเลยลืมมาลืมนอนเพลินอากาศมันดีอากาศมันเย็นนะโอ้ยตายตายตายรีบค่ะรีบเลยค่ะ พอเมื่อเช้าก็แต่งตัวอยู่ลูกค้ามาเออพ่อนุชอยู่ไหมอะไรเงี้ยหนูมาทำผมอ๋อลูกค้ามาตามฉันละค่ะฉันยังไม่ได้เปิดประตูบ้านเลย <laughs> ขอบอกว่า กวาดก็ยังไม่ได้กวาดนะถูยังไม่ถูนะเว้ยก็เอาทำงานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยกวาดค่อยถูอะไรเงี้ยก็คือถ้าใครสนใจนะไปสั่งได้เลยในแอปส้มนะพิมพ์มาเลยว่าเจนุชมหาชัยนะคะกากหมูสามชั้นทอดกรอบนะคะทอดตามออเดอร์นะมีขนาดห้าสิบกรัม ทานคู่กับน้ำพริกนะคะแล้วก็ขนาดหนึ่งร้อยกรัมแล้วขายดีที่สุดแบบขายดีมากที่ลูกค้าสั่งเยอะๆตอนนี้นะขนาดห้าร้อยกรัมราคาปรับขึ้นมาแล้วนะคะพอนุชบอกแล้วว่าปีนี้ปีนี้นุชจะปรับราคาขึ้นนุชปรับแล้วนะคะถ้าสนถ้าใครสนใจไปสั่งได้เลยนะพร้อมส่งพร้อมมากพร้อมมากจ้า